นี่มาหาแม่ดิ หาแม่หน่อย ช่วยแม่ขายปลอกคอหน่อยได้ไหมคะอ๋อเนี่ยปลอกคอเยอะแยะเลยเนี่ย ลายใหม่ๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อย่ามีมี่เป็นนางแบบให้แม่หน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สาวหวานอ้าวนี่สำหรับกุหลาบสาวหวาน แม่ถ่ายรูปก่อนนะคะ โอเค โอ้โหสาวหวานของเรา สวยมากเลยค่ะ แต่นี่ใครเป็นสาวหวานสั่งได้เลยนะคะ สวยจริงๆโอเค เดี๋ยวเรามาต่อลายต่อไปกันเลยนะคะ โอ้โห อันนี้สีชมพู แป๊ดโอ้โห สวยมากเลยค่ะ สีชมพูลายดอกโอ้โห พี่ๆสนใจพี่ๆทักแชทมาสั่งซื้อหนูมีมี่ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้จะมาดูลายสุดท้ายกันนะคะ อีกท่านะคะ โอเค ลายสุดท้ายโอ้โห ลายสีดำหมาขนปุย สวยมาก ไหนแม่ดูสิโอ้โห มันสวยมากเลยค่ะ อ้าวถ้าเตะท่าดีๆค่ะ